สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไก่รักในไก่กีฬานะครับ อันนี้มีลูกไอ้พัดไทยนะครับลูกไอ้พัดไทยมาแบ่งลูกไก่นะฮะ ลูกไก่เขาก็2 เดือนไปนะครับ ชุดนี้เกิดเมื่อวันที่25 มิถุนายนนะครับ แบ่งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเขาได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด10 คู่นะครับ มีทั้งหมด10 คู่นะครับ ราคา เบาๆนะครับ ราคาหลักยานะครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ 0931975490 นะครับ อุ้ย ครับ นะ ชุดนี้เป็น ไอ แม่เป็นอะไรแม่เป็นสายทับตัวแดงนะครับอะไร แม่เป็นสายทับตัวแดงนะครับเป็นลูกไอ้สายฟ้าลูกสาวอองตวนลูกสาวไอ้ M16 นะ เดี๋ยวดู แม่เป็นหลาน นะครับ แม่เป็นหลานสาวทับต่อแดงนะลูกมันก็เป็นเหลนชุดแม่พันธุ์โมนี่เป็นเหลนนะครับ เป็นสายทับต่อแดงครับส่วนตัวผมชื่นชอบ โกเซฟนะฮะ ผมก็เลย inbreed แม่พันธุ์นี้ขึ้นมานะครับ เป็นสายโกเซฟนะฮะสายทับต่อแดงนะครับ แม่เสลียงนะฮะ เนี่ยอันนี้แม่พันธุ์อันนี้ลูกไอ้รถถังนะฮะ อันนี้ลูกไอ้อองตวนนะฮะ อันนี้ลูกไอ้สายฟ้านะครับซึ่งไอ้สายฟ้าเป็นหลานทับต่อแดงนะครับ ไอ้สายฟ้าเป็น อันนี้คอกแรก อันนี้ชุดไอ้เขาครับนี่ชุดไอ้เขามกนี่นะครับนี่ ชุดไอ้นะฮะ อันนี้ชุดน้องนะฮะ น้องมีอยู่ ด้วยกัน5-6 ตัว แม่พันธุ์นะครับ นี่แม่พันธุ์เขานะครับ แม่พันธุ์เขานี่เป็นสายทับตัวแดงนะฮะ ผมชื่นชอบโปรเซฟฟาร์มนะฮะก็เลย <coughs> บิดออกมานะฮะ ลายบิด แม่พันธุ์นะ เป็นลูกสาวเป็นไอ้สายฟ้านะ ไอ้สายฟ้าไอ้รถถังนะฮะไอ้สายฟ้าไอ้รถถัง ไอ้เขาไอ้ M16 นะครับ เป็นหลานทับตัวแดงทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นไก่ขุนศึกอยู่ในซุ้มของเรานะ ตอนนี้ก็ เป็นป่อแล้วครับเป็นป่อหมดแล้วครับมีไฟมีอย่างนั้นแล้ว มีผลงานกันดีแล้วครับ ส่วนไอ้อองตัวนี่5 ไฟนะฮะไอ้สายฟ้า1 ไฟนะฮะ ไอ้เขา ไอ้เขาก็2 ไฟไอ้ F16 ก็2 ไฟนะครับ ไอ้ รถถังก็3 4 4 ไฟนะฮะ ซึ่งเป็นป่อไก่แม่หมูนี่นะครับผมก็เอามาลายบิดดำ เอามาผสมกู้มันนะ อย่างเช่นไอ้ตัวนี้นะไอ้รถถัง ผสมกับกู้ไอ้ M16 นะฮะ อันนี้ไอ้อองตวนลูกสาวไอ้ตวน บีดกับ ลูกสาวไอ้ สายฟ้าไอ้ละกู้เกิดไอ้สายฟ้านะครับ อันนี้ไอ้เขา นะครับ ผสมกับกู้เกิดไอ้ F16 นะฮะ นั่น ก็ลายบีดออกมาครับเขาชื่นชอบมันได้เขาก็ทำมันนั้นนะครับ แต่สำหรับไอ้นี่เป็นลูกไอ้พัดไทยนะครับ ซึ่งป่อมันนี่เจ้าของเปิ้นเอาไปแล้วนะครับ เจ้าของเปิ้นเอาไปแล้วนะโอ้ ฮะ ป่อมันเจ้าของก็เอาไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะให้ไปดูผมจะปาไปดูนะคลิปหน้าจะปาไปดูไอ้ สายฟ้าไอ้อองตวนนะฮะ สายฟ้าไอ้อองตวนไอ้ รถถังนะไอ้ M16 นะฮะ ซึ่งเป็นขุนศึกของเราเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็พักเป็นป้อกันหมดแล้วนะครับ มีผลงานกันหมดแล้วนะ เพื่อนฝูงก็ ยืมไปนะยืมกันไปพ่องแต่ผมนี่คือผมชื่นชอบในสาย นี้นะฮะผมชื่นชอบนะผมก็ลายบีดเอานะครับมาเป็นแม่พันธุ์หมู่นี้นะฮะ ซึ่ง ผมเนี่ย ผมไปอะไรบีดเอาตอนที่มัน เช็คผ่านนะครับนี่นะ เขายังมันมีไฟกันสักตัวเลยครับไอ้หมูพ่อพันธุ์หมู่นี้นะผมไปลายบีดเอานะครับ ซึ่งตอนนี้แม่พันธุ์ก็อยู่กับ กู้สายฟ้านี่ก็อยู่กับ เพื่อนของลุงแดงนะฮะ ลุงสมชายนะฮะ แล้วก็ กู้ ไอ้อองตวนนี่อยู่กับป่อเมียผมนะ กู้ไอ้ตวนนี่อยู่กับป่อเมียผม กู้ไอ้สายฟ้าอยู่ตัวลุงสมชาย กู้ไอ้ M16 กับกู้ไอ้เขา อยู่ กู้ไอ้ M16 นี่ อยู่อยุธยานะฮะ <coughs> กู้ไอ้เขาอยู่ตัวไอ้เตยนะฮะเพื่อนลุงแดงเหมือนกันนะ ลุงเตยนะฮะ กู้ตัวแม่มันนะครับ นี่ อันนี้ผมบีดออกมาแล้วบีดออกมาแล้วผมชอบนะ ชอบ เอามาบิดกันเป็น ทับตัวแดงแม่เสลียงนะฮะ ต่อ นะครับ ใครสนใจนะใครสนใจก็ โทรมาที่ 0931975490 นะครับ บาแพงนะครับบาราคา หลักหญ้านะครับเนาะสายเลือดเงินล้านแต่ราคาหลักหญ้าปล่อยไปครับเริ่มจะ ทะเลาะเบาแวงกันแล้วครับ ปล่อยไป ในคลิปนี้ก็จะมาเรียนหื้อแจ้งพ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะปาไปดูสายฟ้านะครับ สายฟ้าไอ้อองตวน ไอ้รถถัง ไอ้ M16 นะครับ ซึ่งอยู่ในซุ้มตี๋นะครับ ลุงผสมไว้แบ่งๆ กั๋นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเต้าอี้นะครับ มาแจ้งหื้อพ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ